สวัสดีครับทุกคนหลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับ พัดลมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมขนาดสิบนิ้วนะครับแล้วก็มันจะมีแบตเตอรี่ตัวนี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับว่า ให้สั่งตัวที่มีปริมาณแอมป์เนี่ยมันน้อยๆ เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับ แล้ว ให้ไปหาซื้อแบตต่างหากนะครับก็คือ จะซื้อ แบตพวก canlidi หรือว่าอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือยี่ห้อ youxian นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของสองยี่ห้อนั้นน่ะมันจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ซึ่งขนาดเนี่ยเขาจะยาวกว่าแล้วก็ใหญ่กว่า ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ปริมาณความจุเนี่ยก็จะมากกว่าวันนี้ผมก็ได้สั่งมาแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาพิเศษด้วยก็ราคามันจะพิเศษตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเนี้ยจะใช้ได้กับ ตัวพัดลมอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ อันนี้ห้าเซลล์ สามพัน มิลลิแอมป์หรือว่าสามแอมป์นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบดูนะครับ อันเนี้ยเป็น แบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับแล้วก็ดู ที่เป็น แบตเตอรี่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เทียบกันดู อันนี้มันเป็นห้าก้อนเหมือนกันนะครับแต่ดูขนาดครับ เห็นไหม ต่างกันเยอะครับเพราะว่าตัวเนี้ยแบต มันมีขนาดยาวแล้วก็ใหญ่กว่า อันนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นขั้ว MT มันก็จะใส่กับตัวพัดลมเนี่ยได้พอดีนะครับ เนี่ยเห็นไหม จะเปิดนะครับ ใช้งานได้ครับ แล้วก็มีที่เช็คสถานะ เห็นไหม ที่ผมสั่งมา สาม แอมป์ เพราะว่า สาม แอมป์ นี่มันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน แต่ถ้าเกิดใครต้องการมากกว่านี้ก็สามารถสั่งให้มันมีความจุมากกว่านี้ได้นะครับ ตัวนี้ราคาผมสั่งมาเนี่ย สองร้อย กว่าบาท มันช่วงโปรนะครับ สิบ สิบ ง่ายๆเลยนะครับ ราคามันก็จะถูกกว่า แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถแปลงไปใช้เครื่องมือของ osuka ได้นะครับ ก็ผมก็มีตัวแปลงอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นตัวแปลงนะครับ จากขั้ว MT มาเป็นขั้ว DY นะครับ หรือว่าขั้วที่เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ของ osuka นะครับ นี่ ดูอันนี้เป็นของ osuka นะครับ ตัวเนี้ยมันเสียแล้ว ซึ่งซื้อเนี่ยราคาเนี่ยแพงกว่าตัวนี้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัวเนี้ยปกติราคาเท่าไหร่ เทียบกับตัวนี้ราคาปกตินะครับ ตัวนี้ สอง แอมป์ ตัวนี้ สาม แอมป์ ราคาผมก็จะเทียบไว้ให้ดู เดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ของ osuka นะครับ เห็นไหมครับ สามารถใช้แทนกันได้เนี่ยเพราะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือที่เป็นของ osuka เยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้มานะครับ ก็สั่งเป็นขั้ว DY มาเลย แต่อันนี้พอดีผมอยากจะเอามาใช้กับตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วมันก็มีพวกอุปกรณ์ตัวอื่นอีก เป็นปืนฉีดน้ำนะครับ ผมก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่าแบตเตอรี่ที่สั่งมาเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับของ Makita แล้วก็ของ osuka ถ้าเกิดว่าเป็นขั้ว MT นะครับ สั่งมาเป็นขั้ว MT เราก็ซื้ออะแดปเตอร์แปลงตัวนี้มาเพื่อให้แปลงเป็นจากขั้ว MT เนี่ยมาเป็นของ osuka ได้ เราก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ของ osuka ได้ นี่นะครับเห็นไหมแปลงแล้วก็ไปใช้ของ osuka ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ของ Makita อยู่แล้ว เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แต่ตัวเนี้ยมันมีข้อเสียก็คือมันจะไม่สามารถใช้กับตัว อุปกรณ์ที่มันเป็นซ็อกเก็ตตายตัว อย่างพวก พัดลมของ osuka อย่างเงี้ยมันไม่สามารถ แต่ผมไม่แน่ใจว่า เวลาใส่อะแดปเตอร์ไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถเข้ากับพวกพัดลมของ osuka ได้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่มีพัดลมตัวนั้นพอผมสั่งพัดลมอันเนี้ยมา มันราคาไม่แพงแล้วมันก็ใช้ได้คุณภาพเนี่ย พอๆกับของที่เป็นแบรนด์เนมซึ่งของพวกนั้นน่ะ ที่เป็นอุปกรณ์ของพวก osuka หรือว่าของ Makita เนี่ย พัดลมพวกนั้นน่ะมีราคาค่อนข้างแพง ถึงแม้จะซื้อตัวเปล่ามามันก็ราคาเป็นหลักพันแต่อันนี้ราคามันแค่หลักร้อยนะครับสำหรับพัดลม เราก็ซื้อ ตัวพัดลมมามันก็สามารถใช้งานได้แล้วแล้วก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่จากของเดิม ที่เขาแถมมาให้ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าแบตตัวนั้นน่ะคุณภาพมันไม่ดีสู้เราซื้อของพวกที่เขาขายแบตอย่างเดียวอย่างเนี้ย เราจะคุ้มค่ากว่าแล้วก็ได้ราคาเนี่ยถูกกว่า คุณภาพดีกว่า แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า สำหรับใครที่อยากได้ตัวแบตเตอรี่ ของ youxian ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้ ทั้งขั้ว MT ที่สำหรับใส่อุปกรณ์ไฟฟ้าของ Makita แล้วก็ขั้ว DY ที่ใช้งานกับเครื่องมือของ osuka ผมก็จะทิ้งพิกัดไว้ทั้งหมดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ